มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลขกุมารเจ้าสัวเฮง หลังจากที่มีการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ไปเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมาทำให้จ่าสิบเอกกนกพลรัตนพงศ์อาชีพรับราชการทหาร วัย 58 ปี เป็นคนจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ ได้นำลูกเทพจำนวน 8 ตัว เข้ามาที่อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณบริเวณริมถนนสายบางปะอินบางบัวทอง ใกล้กับศูนย์ศิลปาชีพบางไทรหมู่ที่ 4 ตำบลโพแตง อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ โดยนำน้ำแดง 10 แพ็ค ฟักทอง 9 ลูกนะคะ ประทัด 500 นัด เข้ามาแก้บนพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธแล้วก็กุมารเจ้าสัวเฮง พร้อมขอพรแล้วก็ขอเลขค่ะ จากการสอบถามจ่าสิบเอกกนกพลกล่าวว่าตนและเพื่อนๆเคยเดินทางเข้ามาที่อาสมฤาษีเณรแห่งนี้แล้วจำนวน 2 ครั้ง โดยก่อนวันที่ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกมาในรอบวันที่ 16 มิถุนายน 63 ตนได้ฝันว่าลูกเทพที่เลี้ยงเอาไว้ที่บ้านทั้ง 8 ตัวได้มาปลุกให้ตื่นและบอกว่ามีพี่กุมารเจ้าสัวเฮง อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาชวนให้ไปดูตัวเลขที่อ่างน้ำมนต์แล้วจะได้รับพร พอตื่นขึ้นมาก็ยังไม่เชื่อ จึงเข้าไปหาข้อมูลทางเว็บไซต์จึงรู้ว่าแห่งนี้มีจริงค่ะ เมื่อชวนเพื่อนๆแล้วก็พาลูกเทพทั้ง 8 ตัวที่ตนเองเลี้ยงเอาไว้ เข้ามากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาสมแห่งนี้ พร้อมมาไหว้พี่กุมารเจ้าสัวเฮง และขึ้นไปดูตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะคะ เห็นเป็นตัวเลข 64 จับคู่กันจึงรีบไปหาซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 63 ที่ผ่านมา ได้มา 15 ใบจึงถูกรางวัล รับเงินไป 30,000 บาทจึงรีบเข้ามาแก้บนในวันนี้ค่ะ อีกทั้งยังเผยว่าตัวเลขจากน้ำตาเทียนสีแดงด้วยนะคะ ดังนี้นะคะ มีเลข 0 2 3 4 7 และ 9 ค่ะ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวนะคะ เกิดจากอาจารย์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณได้ทำพิธีจรดตัวเลขนะคะ เรียกว่าเลขโสรสรตะนะคะ เป็นพิธีกรรมโบราณ โดยเห็นตัวเลขลอยเด่นดังนี้ก็คือ 29 04 73 และ 07 ค่ะ จึงได้จดไว้พร้อมกับลงมาหาซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ด้านล่างภายในอาสมฤาษีเณรทันทีนะคะ ทางนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ